ไปดูกันเรื่องของชุดตรวจโควิดแบบเร็วนะคะ ชุดตรวจ ATK ที่จะมีการแจกฟรี 8,500,000 ชุดนะคะ ตอนนี้ของเริ่มเข้ามาแล้วนะคะพี่แก่แต่ว่าดีเดย์ที่จะแจกเนี่ยก็คือวันพฤหัสหน้า 16 กันยายนนะคะ แต่คนก็มีคำถามเยอะว่าที่แจกฟรีเราจะได้ด้วยหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราคุยกันชัดๆนะคะ กับทางเลขาธิการสปสชนะคะ คุณหมอจเด็จธรรมทัตอารี ซึ่งตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณกรการคุณสุทธิรักษ์ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอคะคำถามยังมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ สรุปแล้ว ATK ฟรีเนี่ยใครจะได้บ้าง ใครจะได้ก่อนคะ
หลักๆก็คือผู้ที่ อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่รัฐประกาศว่าเป็นพื้นที่สีแดงนะครับกลุ่มเสี่ยงก็หมายถึงว่าท่านอาจจะมีบุคคลในบ้านเนี่ยเป็นผู้ติดเชื้อ คนรอบบ้านเนี่ยข้างๆบ้านเนี่ยเป็นผู้ติดเชื้อหรือเรามีอาการที่สงสัยเช่นออกไปนอกบ้านแล้วไม่ได้ระมัดระวังตัวมากหรือว่ามีอาการลักษณะคล้ายไข้หวัดแล้วก็สงสัยแล้วก็อยู่ในพื้นที่สีแดงนะครับอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยท่านก็เป็นผู้ที่สมควรที่จะได้รับชุดตรวจเนี่ยเพื่ออย่างน้อยมาตรวจตัวเองนะครับหรือถ้าเราเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยอย่างน้อยเราควรจะกักตัวเราไว้สักระยะหนึ่งซึ่งตามคำแนะนำเดิมก็ประมาณ14วันแต่ในที่ผ่านมาเวลาเราแนะนำให้กักตัวเนี่ยก็เพียงแค่ดูอาการแต่ตอนนี้เราก็อยากให้ท่านได้มีชุดตรวจเก็บไว้จริงๆว่าทุกๆ 3-5 วันเนี่ยอยากให้ตรวจด้วยเพื่อว่าเมื่อเรา ในระหว่างกักตัวเรารู้ว่าหากเราติดเชื้อเราจะได้แยกกักอย่างระมัดระวังมากขึ้นนะครับเพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อนะครับแล้วก็การดูแลรักษาด้วยครับ
ค่ะคุณหมออะไรที่จะเป็นตัวบอกว่าเราเป็นกลุ่มเสี่ยงและเราเข้าเกณฑ์เราจะได้ชุด ATK ฟรีเนี่ยตัวที่บอกคืออะไรคะ
ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าก็หนึ่งเราอยู่ในพื้นที่สีแดงซึ่งขณะนี้กระทรวงสาธารณสุขก็ประกาศในหลายจังหวัดอย่างเช่นกรุงเทพปริมณฑลหรือพื้นที่ภาคใต้บางแห่งอย่างเงี้ยนี่คือกรณีเป็นพื้นที่ ที่สองก็คือว่าเรา ในบ้านเราอาจจะมีผู้ป่วย หรือว่าคนในชุมชนเรามีผู้ติดเชื้อ หรือเราตัวเราเองเรามีอาการดังนั้นพื้นที่บางแห่งที่อาจจะไม่ใช่สีแดงแต่ว่าเรามีผู้ติดเชื้อปะปายก็จริงแต่ว่าอาจจะอยู่ในชุมชนเราข้างบ้านเราอย่างนี้เราก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงด้วยครับ
อ๋อแล้วอย่างแอปเป่าตังล่ะคะ
แอปเป๋าตังจะเป็นเครื่องมือหนึ่งในการที่เราช่วยว่ากรณีที่
คือทุกคน ค่ะ
ประชาชนกลุ่มหนึ่งที่อาจจะมีโทรศัพท์มือถือที่เคยใช้บริการในผ่านแอปเป๋าตังไม่ว่าจะเป็นโครงการต่างๆของรัฐเนี่ยก็จะใช้ตรงนี้มาช่วยเพราะว่าเมื่อเราวันที่ประมาณคืนวันที่15นะครับจะมีการปรับปรุงแอปเป๋าตังแล้วก็อัปเดตโดยอัตโนมัติให้กับทุกเครื่องนะครับแล้วก็จะมีตัวปุ่มขึ้นมาอันหนึ่งว่าเป็นการ ตรวจคัดกรองเพื่อขอรับ ATK เมื่อท่านเข้าไปในนั้นเนี่ยก็หากท่านได้เคยใช้อยู่แล้วนะครับก็จะมีคำถามประมาณ3ข้อให้ท่านว่าเมื่อท่านตอบคำถาม3ข้อก็จะวิเคราะห์ออกมาว่าท่านอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือไม่ถ้าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเนี่ยตัวแอปก็จะบอกไปว่าในรอบๆตัวท่านเนี่ยมีบริเวณไหนหรือหน่วยไหนที่จะให้บริการแจก ATK ให้ท่านได้นะครับอันนี้ก็เป็นแอปพลิเคชันที่มาช่วยแต่หากประชาชนไม่มีนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็สามารถไปใน3ส่วนได้ ส่วนแรกก็อาจจะไปยังหน่วยบริการนะฮะเราคิดว่าเราเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับเพื่อไปขอรับการตรวจและเมื่อตรวจแล้วบางครั้งโรงพยาบาลหรือหน่วยบริการก็ตรวจแล้วไม่เป็นแล้วก็เขาอาจจะให้ชุดตรวจนี้กลับมาบ้านว่าในช่วงที่กักตัวเนี่ยท่านอาจจะตรวจทุกๆ 3-5 วันอันนี้ก็กรณีหนึ่งนะครับกรณีที่2ถ้าท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงท่านอาจจะไปร้านขายยาที่เราประกาศว่าจุดร้านนี้
ค่ะ
มีบริการครับซึ่งตอนนี้ก็มีที่เราประกาศไปก็ประมาณ500แห่งทั่วประเทศนะครับก็เดี๋ยวจะทยอยประกาศออกมากับอันที่3ท่านอาจจะอยู่ในชุมชนซึ่งเป็นชุมชนเสี่ยงหรือในตลาดบางแห่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยก็จะมีระบบที่ลงไปพบตัวท่านเลยอย่างเช่นผ่านอสมผ่านอสส
ค่ะ อืม
ผ่านหน่วยบริการในพื้นที่นะครับเพราะเราก็ทราบว่าบางทีพี่น้องพ่อค้าแม่ค้าก็อาจจะไม่มีเวลาเดินมารับของหรอกครับแต่ว่าเรารู้ว่าชุมชนใดเป็นชุมชนเสี่ยงเช่นในกรุงเทพมหานครก็มีชุมชนเสี่ยงประมาณ 2,000 แห่งหรือว่าตลาด 400 แห่งทั่วกรุงเทพมหานครเนี่ยก็เป็นกลุ่มเป้าหมายที่อาจจะมีบริการลงไปให้บริการเลยครับ
ค่ะ
คุณหมอครับในส่วนของตัวเลขที่เราได้รับมีการประมูลมา 8.5 ล้านชิ้นเนี่ยนะครับ คิดว่าครอบคลุมกลุ่มเสี่ยงครอบคลุมพื้นที่สีแดงครอบคลุมกลุ่มที่คุณหมอพูดถึงไปเนี่ยเพียงพอไหมครับ
ก็ตอนแรกที่เราคำนวณต้องถามว่า 8.5 ล้านมาจากไหนนะครับจริงๆมาจากจำนวนผู้ป่วยคูณด้วยจำนวนที่เราคิดว่าจะเป็นกลุ่มเสี่ยง ถ้าเราดูสถิติย้อนหลังเนี่ยผู้ป่วย1คนเนี่ยเราจะต้องค้นหาในกลุ่มเสี่ยงประมาณ10คนดังนั้นถ้าเราติดตามข่าวจะพบว่าวันหนึ่งติดเชื้อประมาณ 10,000 15,000 ถึง 20,000 เนี่ยเดือนหนึ่งก็เฉลี่ยประมาณ 450,000 ก็คูณ10ไปก็ประมาณ 4,500,000 ชิ้นเราใช้เวลาเดือนกว่าๆที่เราจะทดลองระบบนี้ก็ประมาณ 8.5 ล้านชิ้นดังนั้น
ค่ะ
ขณะนี้กระทรวงสาธารณสุขก็ยังแนะนำนะครับผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงควรจะตรวจแต่แน่นอนคนไม่เสี่ยงก็อาจจะไม่จำเป็นต้องตรวจก็ได้นะครับดังนั้น
ค่ะ
เรากำลังเดินทางไปสู่ระบบที่ว่าอย่างน้อยกลุ่มเสี่ยงเนี่ยท่านกรุณาตรวจด้วยตัวเองก่อน
ค่ะ
เข้าใจนะครับบางทีมีคำถามว่าเอ๊ะทำไมไม่แจกทุกคนไปเลยทั่วประเทศเลย
อืมอืม
เรายังไม่ได้กำหนดว่าทุกคนแม้ไม่กลุ่มเสี่ยงก็ตรวจแต่อนาคตก็ไม่แน่นะครับถ้าเราพัฒนาการได้ดีว่าประชาชนตรวจเองได้และเมื่อรู้แล้วว่าเป็นผลบวกจะทำอย่างไรเพราะตอนนี้ต้องเข้าใจว่าบางครั้งเนี่ย
ค่ะ
อาจจะมีบางท่านที่บวกแต่ก็ไม่ได้ตรวจอะไรก็มีดังนั้นเวลาเราไปตรวจแล้วบวกเนี่ยจะทำยังไงนี่คือประเด็นปัญหาของเราซึ่งขณะนี้เรามีความมั่นใจนะครับว่าถ้าบวกแล้วถ้าท่านติดต่อเข้ามาช่องทางที่เราแจกไปให้เช่นหน่วยบริการหรือโทรศัพท์เข้ามา1330หรือเข้าเว็บไซต์เข้าไลน์อะไรต่างๆเหล่านี้เราจะมีระบบที่เรียกว่า
ค่ะ อืม
Home Isolation คือดูแลที่บ้านก่อน ถ้าดูแลที่บ้านไม่เหมาะก็จะเข้า community isolation ซึ่งระบบที่เราทดลองมา
ค่ะ
2-3 เดือนเนี่ยก็ที่ผ่านมาก็วุ่นวายพอสมควรนะแต่ตอนนี้ก็ค่อนข้างสถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยเราก็เชื่อว่าระบบเนี่ยเริ่มมั่นใจว่าหากผู้ป่วยมีการตรวจและบวกเราสามารถนำเข้าระบบได้ต้องเรียนนะฮะ ATK บางครั้งตอนนี้ก็มีประชาชนส่วนหนึ่งก็ซื้อมาตรวจเองก็มีนะครับ
ค่ะ
แต่ตรวจเองแล้วเนี่ยปัญหาสำคัญคือเวลาบวกจะทำอย่างไรอันนี้สำคัญลบคงไม่มีปัญหาก็แนะนำให้ตรวจซ้ำแต่บวกเนี่ยยังขณะนี้นโยบายก็อยากเอาเข้าระบบเข้ามาดูแลแต่ดูแลที่บ้านกับชุมชนก่อนครับ
อืมอืม ค่ะ ค่ะคุณหมอคะขออนุญาตกลับมาที่เรื่องของขั้นตอนนิดนึงสมมุตินะคะกวางเป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่ในพื้นที่สีแดงอยู่ในกรุงเทพเนี่ยมีโทรศัพท์มือถือก็คือวันนี้ที่เรารู้สึกว่าเราเป็นกลุ่มเสี่ยงเข้าแอปเป๋าตังใช่ไหมคะเข้าไปประเมินตัวเองถูกไหมคะทีนี้สมมุติประเมินว่าโอเค
ได้เลยครับ ครับ ได้เลยครับ
เข้าเกณฑ์ละที่จะได้รับ ATK ฟรี แล้วจะมีขั้นตอน step ต่อไปยังไงคะคุณหมอ
ในตัวแอปพลิเคชันก็จะขึ้นรายชื่ออย่างเช่นร้านขายยาหน่วยบริการใกล้บ้านให้เราเลือกนะครับว่าเราอยากจะไปรับที่ไหนตรงนั้นก็จะมีเบอร์โทรศัพท์มีชื่อร้านไว้ให้ตอนนี้เรากำลังผูกร้านหรือหน่วยบริการทั้งหมดเข้าด้วยกันเลยเพื่อให้เวลามันคุณกวางคลิกเข้าไปว่าเราเป็นกลุ่มเสี่ยงก็รายชื่อจะปรากฏขึ้นมาถ้าเราเลือกอยากจะไปไหนเราก็กดไปตรงนั้นก็จะ
อ๋อ อื ม ค่ะ อ๋อ
ทางนี้ก็จะส่งสัญญาณไปที่ร้านที่เราจะรับ
ค่ะ
แล้วก็เวลาเราไปเขาก็จะมีระบบของเราก็จะมี QR code ซึ่งเขาก็จะสแกนกลับมาให้สปสช.ว่าอันนี้เป็นผู้ที่จะมารับชุดตรวจ
อ๋อ
ต้องเรียนนะระบบนี้ไม่ใช่ระบบใหม่ที่เราเพิ่งทำเราเคยทำมาแล้วในกรณีฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ไม่ใช่โควิดนะไข้หวัดใหญ่
ค่ะ อืม
แต่ว่าเราก็ปรับระบบอีกนิดนึงเพื่อให้ใช้ได้
ค่ะ
ซึ่งเข้าใจว่าประชาชนส่วนหนึ่งน่าจะทำเป็นนะครับเพราะบางทีอธิบายก็เข้าใจว่าบางท่านอาจจะงงหรือเปล่าไม่ทราบแต่ว่าก็เชื่อว่าแอปเนี้ยก็น่าจะช่วยแต่ถ้าท่านไม่มีแอปก็ไม่เป็นไรนะสงสัยก็เดินไปหน่วยบริการก็ได้ก็คิดว่าส่วนหนึ่งถ้ามีแอปพลิเคชันแล้วใช้เป็นก็น่าจะเป็นประโยชน์และเพิ่มความสะดวกนะครับ
อืม ค่ะ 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 คือในแอปจะมีรายละเอียดที่บอกอยู่แล้วถูกไหมคะ
ครับ
ถูกต้องครับที่จะเริ่มดำเนินการได้วันที่16นะครับเพราะคืนวันที่ 15เนี่ยทางธนาคารกรุงไทยก็จะมีการอัปเดตแอปพลิเคชันอันนี้
อืม
ฟังภาษาอังกฤษเยอะๆหวังว่าประชาชนจะเข้าใจนะครับเพราะว่ามีประชาชนหลายสิบล้านคนที่มีแอปพลิเคชันนี้ใช้อยู่ครับผม
ครับในส่วนประชาชนที่ไปขอรับหรือคือประชาชนกลุ่มเสี่ยงนะครับไปขอรับต่อคนเนี่ยจะได้กี่ชิ้นครับแล้วก็ต้องไปรับักี่ครั้งครับ
อ๋อหล กๆตอนนี้ก็คือได้2ชิ้นก่อนนะครับเพราะว่าในช่วงที่เราเสี่ยงเนี่ยเราอยากให้ท่านกักตัวมัน10 ถึง 14 วันดังนั้นทุกๆ 5วันท่านตรวจทีนี้เราก็เชื่อว่าถ้า2ครั้งตรวจแล้วเป็นลบทั้งคู่เนี่ยในช่วงระหว่างกักตัวเนี่ยเราเชื่อว่าน่าจะปลอดภัยแล้ว
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นไปท่านอาจจะไปเสี่ยงอีกก็ท่านก็ต้องมารับอีกหลังจาก10วันไปแล้วเกิดเสี่ยงอีกก็ต้องมีอีกนะครับเพราะฉะนั้นในพื้นที่กลุ่มเสี่ยงเราก็อยากจะลองดูระบบนี้ดูว่าภายในทางนี้กักตัวได้ไหมหลังจากนั้นถ้ายังเสี่ยงอีกระบบจะเป็นอย่างไรและเมื่อบวกจะนำเข้าระบบอย่างไรก็ตอนนี้ตัดสินใจว่าจะให้2ชุดก่อนนะครับเพราะว่าคิดว่าน่าจะเพียงพอในการกักตัวครับ
ค่ะ ค่ะ walk in ไปร้านขายยาเลยได้ไหมคะคุณหมอคะ
ได้ครับถ้าเราคิดว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วตอนนี้เราร้านทุกอย่างหรือหน่วยบริการทุกที่เนี่ยเราได้ซักซ้อมความเข้าใจแล้วท่านเดินไปเนี่ยก็จะมีบุคลากรการแพทย์แนะนำท่านว่าอะไรคือท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงจะถามท่านนิดหน่อยว่าท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือไม่ถ้าใช่ก็จะขอ
อื ม ค่ะ
ประวัติท่านอีกหน่อยหนึ่งเพื่อบันทึกไว้ที่เราต้องมีบันทึกหลายครั้งนี่ไม่ใช่อะไรนะเป็นหน้าที่ของหน่วยของเราเพราะวันหนึ่งท่านบวกเราต้องตามท่านเข้ามารักษา
ค่ะ
วันนี้ต้องเรียนว่าโควิดยังเป็นโรคติดต่อร้ายแรงเราไม่ได้ปล่อยว่าบวกท่านก็อยู่บ้านเฉยๆโดยไม่ทำอะไรดังนั้นมันก็จะดูบางครั้งมีขั้นตอนหน่อยแต่ขั้นตอนดังกล่าวเนี่ยเชื่อว่าไม่น่าจะรบกวนตัวประชาชนนะแต่ว่าเป็นเรื่องระบบบริการที่ต้องหลังบ้านเนี่ยทำงานกันมากหน่อยหนึ่งเพราะว่าเมื่อบวกท่านต้องโทรศัพท์กลับมายังร้านขายยาหรือหน่วยบริการที่ท่านมารับเพื่อเราจะได้นำท่านเข้าสู่ระบบที่เรียกว่า
อืม ค่ะ
Home Isolation หรือ Community Isolation ครับ
ค่ะเอาละค่ะพอเห็นภาพนะคะคุณหมอคะวันนี้ขอบพระคุณที่เข้ารายการกับเรานะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับคุณหมอประการบุญสวัสดีครับ
คะ ค่ะสวัสดีค่ะ